จีบกันสองคนอีก เขาเห็นเราไหมอ่ะว่ามีคนอยู่ เหนื่อยแล้วยังไม่ทำอะไรเลย ไม่มีไมค์อีก โห โอ้ยลมโอ้ยลม น้องพีไกลมาก น้องพี จะฟ้องกูปะวะ
จิ้มจิ้มจิ้มขาตัวนี้ขึ้นได้ไหมเพราะข้างข้างเดียวกันมันดู
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นั่งได้ไหมน้อง
นั่งได้ไหมคะ
ห้าสี่ ภาพนะ แค่สวย จิ้มที่คิ้วหน่อยคิ้วหน่อย
เออ พี่เอาท่านี้ พี่เอาท่านี้ เอาท่าหัวใจ ไม่มีไมค์ โอ๊ย แหวน แหวน หายไมค์อ่ะ แล้วมันจะร้องได้เหรอมันเป็นของเด็กอ่ะ พี่พีแหวน ไม่ ข้างหลังหรอกตรงนี้ยังไม่ได้ยินเลย เออ ไม่ยิน แต่มุมกูเนี่ย น้องพีฝั่งนี้ด้วยน้องพี เออใช่กูว่ากันแหละ เรามุมเสยเลยอ่ะ น้องพี น้องพี
ฮัลโหล
เออ เออ เออการ์ดคือฮีโร่ เออแค่นั้นแหละ
โอเค
อ่า
ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยใช่ไหมฮะ อ่ะ
คำถามแรก
ถามว่า
เหนื่อยไหม มีคนหนึ่งเหนื่อย
เมื่อยไหมอ้าว ต่อต่อ เมื่อยไหม
รักไหม รักใคร
ไปแล้วงอน
พีพีบิวกิ้น
อ๋อ โอเค ก็ ดีใจมากเลยนะเพราะว่า นี่เราไม่ได้แบบรวมพลคู่กันนานยัง
นานเท่าไหร่ จะหนึ่งปีแล้ว
ห้าสิบปี ห้าสิบปีเหรอ สาบานว่าไม่ได้โกหก นานมากนานจนจำไม่ได้เลย
มานานยังมากันนานได้ยังครับ กี่โมงกี่โมง
ใครมาเร็วสุด
ห้าโมง
กี่โมงกี่โมง
มากี่โมงมากี่โมง
เมื่อกี้
ตีสอง เจ็ดเจ็ดโมงเช้า
สี่
ใครมาเร็วสุดให้มาอยู่ตรงนี้นะ
ใครมาเร็วสุดประมูลกัน เท่าไหร่เท่าไหร่กี่โมง เที่ยงคืน อยู่ที่ไหน อยู่โรงแรม
เอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมา
ผมมาก่อน ผมมาเป็นสิบ
นี่คนนี้บอกฉันมาก่อน
ทำไมอ่ะ มาชาติที่แล้ว ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
โอเคไหมโอเคไหมวันนี้ครับ ไม่ได้ยินเลย
พีพีรู้สึกไงบ้างวันนี้
รู้สึกเลยนะ ฉันรู้สึกสวยพี่เขาบอกพี่เขาบอกพี่เขาพูดนะ
เหรอ
ไม่ได้พูดเองนะ
หมายถึงตัวเขารู้สึกสวย
ตัวเขาสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
อ่าอาเธอรู้สึกไงบ้าง
ก็
ฉันรู้สึกหล่อ
อันนั้นไม่ใช่วันนี้อันนั้นตลอดไม่กับตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ไม่ได้มาแบบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้กันนานนะหมายถึงว่าของพีพีก็อาจจะมีอ่าของพีพีบ้างผมก็อาจจะมีแบบมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้บ่อยทั้งคู่แต่หมายถึงว่ากับที่แบบมารวมพลแบบนี้ทั้งสองคนก็นานนานจริงแล้วก็ผมว่าบรรยากาศมันอบอุ่นเหมือนเดิม
อืม นานมากนานมาก ใช่ใช่ใช่ครับผม
อบอุ่นเหมือนเดิม มีใครที่แบบมาทุกทีเลยรวมพลทีไรมาทุกทีมีใครมาครั้งแรกบ้าง
ดีใจ อ้าว อ้าว
มีใครมาครั้งแรกมีใครเจอพีพีวันนี้ครั้งแรกบ้าง
มีใคร
โกหกเห็นทุกทีเลยโกหกโกหก
อ้าวแล้วมีใครเจอบิวกิ้นครั้งแรกบ้างครับ
โกหกนี่ก็โกหกเห็นทุกทีครั้งแรกเหรอมาจากที่ไหน Where do you come from? มาเลเซีย
บัลเล่
โอ้ไต้หวัน中国啊你好你好大家好ฮะฮะครั้งแรกครั้งแรกเหรอ Thailand Thailand มี China China
อ่าใช่น่ะ
มีชาติไหนอีกมีชาติไหนอีกมาเลเซียมาเลเซีย中国อ่า
ใช่ใช่กัวใช่กัว
ก็เป็นภาพที่แบบประทับใจนะเพราะว่าหลังจากที่โควิดคลี่คลายนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราสองคนก็เริ่มทำงานช่วงโควิดอะไรเงี้ยพอโควิดเริ่มคลี่คลายเราได้เจอกับแฟนๆชาวไทยที่เหมือนกับว่าอาจจะเดินทางยากลำบากมาไม่ค่อยได้เจอกันนะครับรวมถึงแฟนๆต่างชาติที่มีโอกาสบินเข้ามารวมถึงตัวเราก็มีโอกาสได้ไปในหลายๆที่ได้ไปเจอแฟนๆหลายที่ดีใจมาก
อืม ครับ ครับ ดีใจไหม ดีใจไหม
ถามใครเนี่ย
ฮะ
ถามฉันหรือถามเขา
ถามเธอถามเธอถามเธอ
ดีใจสิดีใจสิดูดิมันเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นนะอบอุ่น
เนาะ เหมือนเราไม่ได้เจอกันประมาณแบบแบบนี้เลยเนาะประมาณเกือบปีใช่ไหมครับ
อืมช่วงนี้พี่พีทำอะไรยุ่งยุ่งกับอะไร ทำเพลง
มีปัญหาหัวใจ ช่วยได้ปะล่ะ
B Health Plus คือประกันสุขภาพคนเจนใหม่ ปัญหาหัวใจปอดตับอะไรไม่มีปัญหาจบไปแล้ว
ได้หมดได้หมดอ่า
จบไปแล้วนี่ดูด้วยเราใช้พื้นที่เขาเดี๋ยวเขาไล่เราทำไง ฮะ
ช่วงนี้ทำอะไร
ช่วงนี้ถ่ายภาพยนตร์
แล้วมีปัญหาเปล่า
เหนื่อยนั่นเอง ช่วงนี้ก็ไม่ผมไม่ค่อยแบบมีงานแบบมาเจอ
อ่าบิวกิ้นเขาเหนื่อยขอกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหมฮะ
อ่า
ขอขอเสียงกรี๊ดให้บิวกิ้นหน่อยสักนิดนึงได้ไหมฮะ
อ่า พี่พี่เห็นเห็นนี่ป่ะ
อ่า
เนี่ยมันคือรันเวย์
อ่า
ขอแบบ เอ็ม ยู ที ได้ป่ะ แล้วขอร้องเพลงด้วย แล้วขอเดินด้วย inner แบบ อย่างเงี้ย
เหมือนอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนที่เหมือนที่ไปเดินมา
เหมือนเธอเหรอ
อย่างเงี้ย หน้าแบบ fierce fierce อ่ะ
พอวีแปลว่าขอแบบมั่นใจ
อ่าสวยมั่นใจ
ไม่กลัว เจ้าเหรอ
ไปสิ สามสองหนึ่งไป
จักรวาลที่เห็นกัน และที่ไปจึงแสงเป็นดาว
ยังไม่ถึงฮุกเลย
พูดก่อน จักรวาลนี้คือเธอ เราได้เลยไหมล่ะ
ได้ไปสิ
เธอคือความงดงามอันเฉิดฉายเพื่อคุณค่าในเธอ
พอละเดี๋ยวเกินเจ็ดวิเขามาเรียกละ
เขาปรับแล้วเนี่ย
อะไรนะฮะ ใครก็พูด
อ่าพูดถึงความรู้สึกหน่อยก็มาเจอทุกคนเอาแบบจริงๆละ
ได้ เอาจริงๆนะก็อย่างที่บอกคือผมว่าทุกทุกครั้งที่ได้ที่ได้แบบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการ
ละ
รวมพลหลังงานหรือว่าเวลาที่เป็นแฟนมีตของพีพีหรือแฟนมีตของตัวผมเองอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น moment ที่ อบอุ่นนะหมายถึงว่ามันเป็น moment ที่เราได้มา ร่วมอยู่ในมวล ความรู้สึกที่ดีร่วมกันแล้วก็ได้มีความทรงจำที่ดีในทุกครั้ง แล้วก็ นึกภาพออกไหมยิ่งแบบหมายถึงว่ายิ่งเรามากันแบบพร้อมหน้าได้เจอเนี่ยผมได้แบบเห็นหน้าแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนแบบ get ไหมถ้ามันเป็น Impact อะมันจะยิ่งใหญ่มาก
ของ
ใช่ฮะแล้วถ้ามันแบบได้สองวันด้วยนะมันจะแบบ อย่างนี้เลยอ่ะโห ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยรับงานร้องเพลงด้วยเดี๋ยวมันไม่ fresh มีใครไป Tempo บ้างครับ
นี่
เออ
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไงจะไป
ลองไม่ไปดิ
จะทำอะไร
ฮัลโหลคุณมนตรี ตัดถังออกซิเจนตู้ปลาให้หมดเลย มีใครยังไม่มีบัตรบ้าง
ทำไงอ่ะจะแจกเหรอ
Live streaming ยังมีอยู่ กดโค้ดกันได้นะครับดูได้แบบเต็มจอจอใหญ่เลยใครแบบเพื่อนเยอะก็ซื้อมาดูรวมกันสนุกดีแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่คนเดียวอยากดูหลายจอก็สนุกเหมือนกัน ฮะ จ่ายให้หน่อยเหรอ ช่วงนี้ถ่ายหนักเดียว
บิลกินนะเขาจะตอบแทนด้วยโชว์ที่ดีไง
อ่า
มันคือเรื่องของการลงทุน เหมือนดีเฮลพลัส
พูดได้ดีพูดได้ดีพูดได้ดี
อะไรนะ
หน้าบิวกินอ่า
อ๋ออยากให้บิวกินทำหน้าแบบนี้
พีพีจะมีเพลงใหม่แล้วนี่ ขายของหน่อยสิ เพราะมากยังไม่ฟังเลย
พอไหมพอไหม
ท่อนฮุก
ยังไม่ปล่อย
ท่อนฮุกร้องไง
ดีไหมดีไหม เลิศ ปัง มาก มากคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ เขาไม่ได้ให้ผมฟังหรอก
แล้วทำไมร้องได้อ่ะ
ฮะ ร้องยังไงนะ
อ่า ดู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 
อะไรเนี่ยเมื่อกี้พี่ข้างหน้าเขาบอกจบงานแล้วพี่
เขามีโพยข้างใน
เฮ้ยอ๋อ
เออ
จริงปะเนี่ย
เออไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ
อ่านดังๆนะ
ถามสามคำถาม
โอเคมีใครมีคำถามไหมครับ เฮ้ยโอ้โหให้ใครถามดีอะ เอา ใครมีคำถาม วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว favor งานหน่อยขอคนถามใส่เสื้อสีชมพูได้ไหม เอาคนไหนพี่พีเลือกก่อน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเลือกเสร็จเดี๋ยวจะถาม
ไม่ถึงเราถามเขาเหรอ
เขาบอกว่า เราเราข้ามข้อไปข้อหนึ่งขายแฟนมีตต่างประเทศหน่อย
เออ
ขอขายของก่อนได้ไหม ขายให้หน่อย
อ่ะ ก็ บี เค บี พี Fan Meeting นะครับ Asia Tour นะครับรอบนี้เราก็จะไปกันที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็มะนิลาเนาะ
ใช่ครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบ สี่ สี่
สี่ถึงเท่าไหร่
สี่หกแปดสิบ
อ๋อ
แล้วแต่ผมรีบ เอาไปบอกวันไป
สี่ถึงสิบ
บอกวันไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่หกแปดสิบบือบือเมื่อกี้ล้าง สี่หกแปดสิบ
สี่หกแปดสิบ
เจอกันได้ตามเมืองต่างๆเพราะว่ารอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่จริงๆแล้วเราก็มีการ
ถ้า ใช่ครับผม
อ่า rearrange เขย่าโชว์ใหม่ ขยับ
เขย่าไงเขย่า อ่ะเธอเขย่าเธอเขย่า
เฮ้ยมันเขย่าได้มันเป็นสัญชาตญาณมันมาเอง
อ๋อ
ถ้าพยายามแล้วมันไม่ได้ ก็นั่นแหละใครที่ อยู่ที่ประเทศนั้นๆนะครับก็ มีเมืองไหนที่อยู่ใน ฮะ อะไรนะ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันหรอ
ไทยแลนด์ What about Thailand ก็ถ้าสี่หกแปดสิบเต็มอะไรเงี้ยไทยแลนด์ก็ใกล้ๆนั่นแหละ
อ๋อ อดแล้วล่ะ อดแล้วล่ะ ไปเทมโปกันแล้วกันเทมโป ฮะ
อ่ะสามคนถามถามอ่ะ ถามใครของเสร็จแล้วถามอ่ะสัญญา
อ่ะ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 
เอาเลือก
ขอ ขอคน ขอคนเสื้อชมพูแล้วกัน เฟเวอร์งานเขาได้สวัสดีครับ อ่ะพี่คนนี้พี่คนนี้ พี่คนนี้ถามว่า วันเกิดให้ birthday ให้หน่อยอ่ะ คำถามแล้ว
มันไม่ใช่คำถามขอขอคำถามได้ไหม
คำถามอ่ะคำถาม ถามว่าถามว่า
อะไรนะ
บิวกิ้นกับพีพีจะใส่ชุดครุยถ่ายรูปกันเมื่อไหร่ คืออย่างนี้นะ คืออย่างนี้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงนะฮะ คือผมเองเนี่ยยังไม่ได้ถึงช่วงของการรับปริญญา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะมาถ่ายรูปด้วยเขาก็แค่ใส่ชุดแล้วก็มาเท่านั้นเอง ง่ายมากอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า
แล้วทำไมตอนของฉันเธอไม่ใส่อ่ะ
ก็ฉันยังเรียนไม่จบไง แล้วใส่ได้ไงเรา เมื่อไหร่
คำถามเดียว ไม่ได้เลยนะ เธอเป็นลูกหนึ่งคน
อีกคนนึงอ่ะที่สรุปไม่ตอบ
ตอบไปแล้ว
อ๋อ อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะคนนี้คนนี้ ที่ถามว่า อ่า บิวกิ้นจะจัดงานรับปริญญาไหมคะ
จัดบ้างไม่จัดบ้างเลยนะ จัดจัดจัดไหมใครอยากจัดไหิม
จัดส จัดสิ
เออ
เจอกันที่ธรรมศาสตร์รังสิต แต่ไม่รู้พี่พีจะไปเปล่า ไม่รู้เขาจะขับรถซิ่งของเขามาหรือเปล่า
เขาไปไหนรังซิสเหรอ
รังสิต
รถพัง เขาไปรังซิสรถพัง
รถพัง ปีนี้น้ำไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า
น้ำท่วมก็มีรถคันใหญ่ๆแล้วนี่ เอาไปยืมได้ปะล่ะ
ขับกลับไปเลย ขับกลับไปเลย
คำถามสุดท้าย ขอไปกลางๆนะ
ไป
ไปไหมไปไหม ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย คำถามสุดท้ายเรื่องมีอยู่ว่า เร็วคนจำนวนมากคาดหวังนะคะ วันแม่ไปไหนมา
วันแม่ไปไหนมาใครนึกก่อน
วันแม่ไปไหนมา
เหมือนเราถ่ายหนังนะ
เออ
ใช่วันแม่ทำไม
วันแม่ก็ต้องอยู่กับแม่ไง เขาก็ต้องแบบมี moment กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ไง ไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อ ขอเหตุผล ไม่เห็น ก็เหมือนกันไงไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่รัก
อ๋อ มา
เข้าใจไหม
แถม แถมอีกคำถามหนึ่ง
เราจะกลับได้ยังครับ
บ้านผมไกลด้วย อ่ะ
อ่ะ
ฮะ อะไร มือ photobook มือใคร อ่ะไหนลองดูมือสิ ไม่ใช่เป็นมือ stand-in
ดับฝันเหรอ
ไม่ไม่อยากโกหกไงไม่อยากโกหก เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโกหกกันแต่ถ้ามือแต่ถ้ามือพีพีอ่ะ
ไม่เชื่ออีกแล้วเหรอ
ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้แล้วก็นี่อย่างงี้เออเออ แต่วันนั้นพีพีเขาไม่ว่างหรอกโหถ่าย photobook มาเขาไม่มาหรอก ถ่ายรูปอันนี้นี่ที่เขาบอกจะกลับบ้านแล้วนี่นะพูดจริงเหรอเนี่ย
อ่า เราโดนละเราโดนละ
โอเคโอเค
โดนรวบเราโดนรวบละ
มา เฮ้ย
ถ่ายถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่าถ่ายอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นกล้อง
โอเค
ของทางพีพีกฤษฏ์บิวกิ้นเอ็นนะครับผม
เอาตรงกลางก่อน
อ่ะตรงกลางนะตรงนี้นะถ่ายรูปกันหนึ่งรูปครับผม โอ้ข้างบนเป็นไงอ่ะ
ไปถ่ายข้างบน ไปถ่ายข้างบนไหมลูก ขึ้นไปถ่ายข้างบน ปีนขึ้นไปถ่ายข้างบน
ข้างบนข้างบนเหรอบ๊ายบายเลยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอขอเป็นวิดีโอนะวิดีโอนะหนึ่งสองสามทุกคนให้นะโอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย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  ระวังตกนะ
ฮะ
ระวังตกบ๊ายบาย
นึกว่าจะตกตกใจเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ
เจอกันที่ บี เค บี พี Fan Meeting Asia Tour นะครับ ช่วงใกล้แล้วอีก
สี่หกแปดสิบ
สี่ หก แปด สิบ นะครับ
กันยายนนะครับ
กันยายนแล้วก็ ฝากเพลงใหม่พีพีด้วย ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
แล้วก็ ฮะ ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเดือนหน้า
ใกล้มากๆได้ข่าวว่าพิเศษมากๆด้วย
พระเอก เอ็ม วี หล่อมาก
เฮ้ยฉันเปล่านะฉันไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่น พูดงี้ได้ไง หล่อจริง อะไรนะ อะไรนะ ใครหล่อกว่า คนละแบบคนละแบบ คนละแบบแต่ว่าเป็นเป็นแบบ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นคนไม่ไกล
อ่า
ฮะ รู้ได้ไง ฮะใครเลือกเขาเลือกเองสิ
อะไรนะครับ พีพีว่าหล่อแบบบิวกิ้นไหม หล่อกว่า
อ๋อ
แต่เขาอาจจะน่ารักกว่านะ
แหมกลับบ้านฝันดีกันหมดเลย อะไร แหมถูกใจถูกใจใช่ไหมแล้วถูกใจแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
อย่าลืมเพลงใหม่พีพีนะ Tempo นะ Tempo นะ
เราโดนดุแล้ว